มันเคยมีคนกล่าวเอาไว้นะครับว่าไอ้ยุคที่เราอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือยุคของสงครามโลกครั้งที่3นะครับเพราะว่ามันได้เริ่มขึ้นแล้วเนื่องจากเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่า1ใน6ของทุกประเทศบนโลกเรานี้นะครับมันก็เป็นประเทศที่อยู่ในภาวะของสงครามนะครับหรือไม่ก็มีความเกี่ยวข้องกับสงครามทางใดทางหนึ่งนี่แหละแล้วก็พร้อมที่จะปะทุขึ้นมาเป็นสงครามใหญ่ได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะเชื่อกันหรือเปล่าว่านอกจากรัสเซียกับยูเครนฮูตีทะเลแดงหรือว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์อะไรที่สื่อหลักๆมักจะเอามาพูดกันเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมีอีกหลากหลายประเทศเลยที่เขากำลังเปิดวอร์บวกตบกันจนประชาชีเนี่ยแทบจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเหมือนกันนะครับที่ว่ากันว่านับวันเนี่ยมันก็จะยิ่งกระจายความขัดแย้งออกไปมากขึ้นมากขึ้นด้วยครับดังนั้นเองรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ย เราก็จะมาดูกันดีกว่านะครับว่าณตอนนี้ตอนที่เรากำลังนั่งดูนั่งฟังคลิปอยู่เนี่ยแหละมันได้มีความเดือดดาลเกิดขึ้นมาที่ประเทศใดบ้างบนโลกเรานี้นะครับและสาเหตุความขัดแย้งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ ที่เมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับหนึ่งในความขัดแย้งที่ไม่ได้ห่างไกลอะไรไปจากยูเครนกับรัสเซียเลยนะครับนั่นก็คือความขัดแย้งในภูมิภาคที่มีชื่อว่านากอร์โนคาราบักระหว่างประเทศอาเซอร์ไบจันกับอาร์เมเนียนะครับซึ่งถ้าหากจะมองแผนที่เนี่ยไอ้ประเทศเหล่านี้นะครับมันก็จะอยู่ติดกับรัสเซียระหว่างรัสเซียกับตุรกีเนี่ยแหละที่รอบนี้เองรัสเซียก็เหมือนกับจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าไอ้ความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับมันก็มีมานานตั้งแต่สมัยยุค 80 แล้วก็คือยุคที่พวกเขาทั้ง3ก็คืออาเซอร์ไบจันอาร์เมเนียแล้วก็รัสเซียเนี่ยยังเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตกันอยู่เลยนะครับซึ่งถึงแม้ตลอดเวลาที่ผ่านมาจะมีการเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงเนี่ยมันก็ไม่เคยที่จะมีการหยุดตบเลยนะโดยประเด็นความขัดแย้งเนี่ยมันก็มีมาจากหลากหลายอย่างเลยละครับที่อย่างแรกก็คือเรื่องราวของศาสนาเป็นหลักครับ เนื่องจากว่าชาวอาร์เมเนียเนี่ยก็เป็นคนที่นับถือคริสต์เสียส่วนใหญ่ไงส่วนชาวอาเซอร์ไบจันผู้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีน้ำมันนะครับก็แน่นอนว่าต้องเป็นชาวมุสลิมครับซึ่งเนี่ยแหละพอสองศาสนามันเกิดขึ้นมาก็เกิดอาการไม่กินเส้นกันครับและประเด็นคือภูมิภาคที่เป็นข้อพิพาทของเรื่องนี้นะครับมันดันเป็นภูมิภาคที่อยู่ในประเทศอาเซอร์ไบจันครับแต่ถ้าว่าดันมีคนอาร์เมเนียอยู่ในนั้นเยอะมันก็เลยทำให้อาร์เมเนียแบบมีความคิดลึกๆแล้วไงว่าไอ้บริเวณที่มีคนอาร์เมเนียอยู่เยอะเนี่ยมันก็ต้องเป็นของชาวอาร์เมเนียนสิ ที่ตอนซึ่งทั้งสองยังได้เป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียตอยู่เนี่ยไอ้เรื่องนี้นะครับมันก็เหมือนจะไม่ค่อยร้ายแรงอะไรเท่าไหร่ครับเพราะเหมือนกับเขาก็ยังมีพี่ใหญ่เป็นคนเดียวกันอยู่ใช่ไหมแต่พอหลังจากที่สหภาพโซเวียตได้แตกลงในยุค 90 ตอนต้นเท่านั้นแหละครับไอ้คนในภูมิภาคที่ได้มีข้อพิพาทดังกล่าวเนี่ยก็ลงมติเลยว่าโอเคเราจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอาร์เมเนียไม่ใช่อาเซอร์ไบจันซึ่งเมื่อพูดมาแบบนี้อาเซอร์ไบจันก็แบบสะดุ้งสิครับเพราะแบบเฮ้ย นี่มันที่ดินของประเทศข้าอยู่ๆจะมาแยกไปแบบนี้ได้ยังไง คือถ้าจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นภาพเนี่ยก็ต้องสมมุติว่าย้ำนะครับว่าสมมุติว่าวันหนึ่งคนจีนในเยาวราชเนี่ยได้ลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ย ตรงนี้เนี่ยมีคงจริงอยู่เยอะพวกอ้วนเนี่ยจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยและอ้วนจะเอาส่วนเยาวราชเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจริงเลย ซึ่งมันก็ต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะอาเซอร์ไบจันก็เลยเดือดขึ้นมาเลย ประมาณว่าเองจะมาเอาส่วนนี้ของประเทศข้าไปอย่างนั้นได้อย่างไรแล้วประเด็นก็คือมันไม่ใช่ส่วนที่แบบอยู่ติดกันในพรมแดนนะแต่มันเป็นส่วนที่ลึกเข้าไปอยู่ในอาเซอร์ไบจันประมาณว่าไข่แดงในไข่ดาวอะนั่นแหละครับในตอนนั้นเองเนี่ยมันก็เลยมีเหตุลุกขึ้นมาตบกันตายละนาวของทั้งสองชนชาติอย่างเต็มรูปแบบเลย คือว่ากันว่าอัตราการเสียชีวิตในตอนนั้นนะครับก็มีมากเป็นหลายหมื่นหลายแสนกันเลยทีเดียวหรือบางคนที่ไม่อยากตบกันเนี่ยก็ต้องอพยพหนีไปนอกท้องถิ่นครับเนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับมันจะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรกันด้วยนะครับเนื่องด้วยว่าไอ้ความเชื่อทางศาสนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนกันยากไงดังนั้นนะครับเขาก็เลยแบบเก็บเผ่าพันธุ์ที่เป็นอีกศาสนาหนึ่งเลย ส่วนประเด็นที่2ในความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศนี้ก็คือ ปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยแหละครับเนื่องจากว่าไอ้ประเทศอาเซอร์ไบจันแล้วก็อาร์เมเนียเนี่ย มันก็ดันเป็นประเทศที่ตั้งเป็นกันชนอยู่ระหว่างตุรกีกับรัสเซียไง ที่ตุรกีกับรัสเซียเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่เนืองๆเนี่ยแหละแล้วประเด็นก็คือตุรกีซึ่งเป็นมุสลิมส่วนหลักเนี่ยเขาก็ต้องให้ความสนับสนุนอาเซอร์ไบจันซึ่งเป็นมุสลิมใช่ไหมส่วนรัสเซียที่เป็นคริสต์เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็แอบมีใจให้อาร์เมเนียอยู่เหมือนกันแต่ประเด็นก็คือไอ้ประเทศทั้งสองเนี่ยมันดันอยู่สลับขั้วกันก็คืออาเซอร์ไบจันที่เป็นมุสลิมเนี่ยดันไปติดอยู่กับทางฝั่งรัสเซียและอาร์เมเนียเนี่ยดันมาติดอยู่กับทางฝั่งตุรกีนะครับมันก็เลยได้ทำให้มีเรื่องราวการแอบสนับสนุนเนี่ยขึ้นมาอยู่เนืองๆนะครับแต่ถ้าว่าไอ้ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาล่าสุดเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเกิดขึ้นมาจากทางที่ประเทศอาร์เมเนียนะครับเขาได้แอบส่งเสบียงความช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารแล้วก็อาวุธนะครับเข้าไปยังภูมิภาคนากอร์โนคาราบักไอ้ตรงที่เป็นประเด็นอยู่เนี่ยแหละเพื่อจะให้พวกคนที่คิดว่าตนเองเป็นชาวอาร์เมเนียในฝั่งนั้นนะครับได้มีแข้งมีขาสามารถยืนสามารถรบอะไรได้บ้างโดยอาศัยเส้นทางหลักๆในตรงที่แคบที่สุดของอาเซอร์ไบจันนะครับที่มันเหมือนจะเดินทางผ่านไปได้แวบๆเนี่ยนั่นแหละส่งของเชื่อมไปเชื่อมมานะครับจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยอาเซอร์ไบจันก็เหมือนกับจะไปรู้ไตของไอ้พวกนี้มาครับนั่นแหละในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยอาเซอร์ไบจันนะครับก็เลยได้บึ้มไอ้ทางนั้นเลยคือไปกักกั้นไม่ให้อาร์เมเนียเนี่ยได้ส่งท่อน้ำเลี้ยงไปยังตรงโซนที่เขาจะช่วยเหลืออยู่นะครับและภายในอีก9เดือนต่อมาอาเซอร์ไบจันเนี่ยก็ได้ทำการรุกหนักเข้าไปยังภูมิประเทศที่มันมีปัญหาดังกล่าวนะครับเพื่อจะไปยึดมันกลับมาให้เป็นของอาเซอร์ไบจันให้หมดเลยภายในเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แต่ทว่าปัญหาเนี่ยมันก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะว่ากันว่าอีกฟากหนึ่งของประเทศอาร์เมเนียเนี่ยมันก็มีอีกเสี้ยวหนึ่งที่ชื่อว่านาคีชีวันนะครับ ซึ่งไอ้บริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนของประเทศอาเซอร์ไบจันครับ หากแต่ว่ามันเป็นแบบแยกกันอยู่ไง เขาก็เลยมีการตีความว่าและถ้าหากอาเซอร์ไบจันเนี่ยมันสามารถชนะอาร์เมเนียที่กำลังอ่อนแอได้ตรงนี้สามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้เนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่าที่อาเซอร์ไบจันเนี่ยก็จะไปตีอาร์เมเนียเพิ่มบางส่วน เพื่อที่จะไปเชื่อมไอ้ส่วนที่มันขาดกันของประเทศอาเซอร์ไบจันเนี่ยให้มันมาเป็นส่วนเดียวกันเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งนอกจากความขัดแย้งระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจันเนี่ยมันก็ยังมีอีก2ประเทศที่เคยเป็นอดีตโซเวียต ซึ่งเขาก็กำลังตบกันอยู่เหมือนกันนะจนกระทั่งประธานาธิบดีปูตินก็ต้องเก๊กซิมอีกแล้วครับ คือไปเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยกันเลย นั่นก็คือประเทศคีร์กิสถานกับประเทศ ทาจิกิสถานนั่นเองที่ไอ้สองประเทศนี้พอมาอยู่ติดๆกันก็เหมือนกับจะมีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกันอยู่แล้วล่ะครับ แต่ทว่า เหมือนกับไอ้ความขัดแย้งล่าสุดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาจากเรื่องเพียงแค่กล้องวงจรปิดของสถานีจ่ายน้ำที่อยู่ตรงพรมแดนของบริเวณ2ประเทศนี้นะครับ คือเหมือนกับว่าสถานีจ่ายน้ำของประเทศหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะไปติดกล้องวงจรปิดไง แต่พอติดไปปุ๊บเนี่ยไอ้กล้องนะครับมันดันไปส่องลงอีกประเทศหนึ่ง ดังนั้นเองอีกประเทศหนึ่งก็เลยเริ่มแสดงความไม่พอใจครับ โดยการเขวี้ยงหินเข้าไปในนั้นก่อน แล้วไอ้แค่จากเหตุการณ์การเขวี้ยงหินเข้าไปแค่นั้นแหละครับ มันก็ได้บานปลายกลายเป็นการเปิด PVP หยิบอาวุธขึ้นมาเนี่ยยิงถล่มกันระหว่าง2ประเทศเลยนะครับ จนผู้คนในแถบนั้นเนี่ยต้องอพยพกันไปหลายหมื่นเลยและก็เช่นเคยครับท่านประธานปูตินก็ต้องหมุนสายไปคุยกับ2ประเทศว่าเฮ้ยอย่ากัดกันเลย จงหาทางออกด้วยสันติวิธีจะดีกว่า ซึ่งถ้าหากเรื่องเหล่านี้มันฟังดูแล้วมันไกลตัวเพื่อนๆเกินไปนะ เราลองขยับเข้ามาใกล้ๆบ้านเราหน่อยดีกว่ากับประเทศข้างๆเราเองเนี่ยนะฮะก็คือประเทศพม่าครับ ที่เมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเรานะครับก็มักจะมีมุมมองว่าโอ้ยพม่าเขาเจริญขึ้นแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยมันก็อาจจะโตแซงประเทศไทยอะไรไปได้นะครับก่อนที่บูมฮะ ในปี 2021 เนี่ยมันก็ได้เกิดสิ่งที่ทุกคนไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือพม่าเนี่ยก็เหมือนจะมีการก่อเหตุการณ์รัฐประหารขึ้น แล้วก็ยึดอำนาจกลับไปเป็นของผู้นำเผด็จการอีกแล้ว โดยที่ในตอนแรกๆเนี่ยทางฝ่ายทหารของพม่านะครับก็คิดว่านี่นะพวกเขาจะสามารถเอาอยู่ได้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมาเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำการรัฐประหารรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นทวดอะไรของเขาเนี่ยพวกเขาก็ใช้วิธีนี้มาได้สำเร็จใช่ไหมครับ คือแบบโหดใครต่อต้านก็ยิงทิ้งว่างั้นเพราะแบบอำนาจมันก็อยู่ในมือพวกเขาอยู่แล้วว่าไงล่ะ เดี๋ยวใช้กำลังไปสักพักเนี่ยชาวบ้านก็จะกลับมาสู่ความสงบสุขได้เองนะครับ คือสงบสุขที่ว่านี้ในวงเล็บนะครับ สงบสุขในแบบที่ทหารสามารถครองบ้านครองเมืองได้แบบประชาชีไม่ลุกขึ้นมาหือมาอือนะครับผม ซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางทหารพม่านะครับเขาจะมีการเกณฑ์ผู้คนมาเป็นทหารเพิ่มด้วยที่ครานี้เนี่ยไม่ได้เกณฑ์แค่ผู้ชายนะแต่มีการเกณฑ์ทั้งหญิงสาวคือแบบอายุมากกว่า18ปีขึ้นไปจนถึงเท่าไหร่เนี่ยแอดจำไม่ได้ละเขาเหมือนกับว่าจะให้ทุกคนเนี่ยต้องมาประจำการเป็นทหารอยู่ไม่ต่ำกว่า2ปีแล้วถ้าหากว่าใครเป็นคนที่มีความสามารถหน่อยอย่างเช่นเป็นผู้แพทย์หรือผู้มีความรู้เนี่ย คนเหล่านั้นนะครับก็อาจจะต้องซวยไปรับใช้ทหารพม่าอยู่ถึง3ปีกันเลยทีเดียว หากแต่ว่าเมื่อเวลามันผ่านไปเกมการเมืองมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสิครับรอบนี้เพราะหลังจากที่ประชาชนของพม่าในรอบนี้เขาได้รับประชาธิปไตยไปสักหน่อยสัก 4-5 ปีบวกกับยุคนี้ที่มันได้มีสื่อโซเชียลอะไรเยอะแยะด้วยใช่ไหม ไอ้คนกลุ่มใหม่ของพม่านะครับเขาก็ไม่เห็นด้วยและกับการที่จะให้ทหารเนี่ยมาคุมเขาอยู่แบบกักทุกด้านอีกเหมือนเดิมนะครับผมและตอนนี้แหละมันก็เลยมีเรื่องราวของพวกกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับที่เขาก็ได้จับมือกันเพื่อมาต่อต้านกับพวกอำนาจของทหารเหล่านี้เนี่ยแหละนอกจากนั้นเองนะครับมันก็ยังมีข่าวของพวกทหารพม่าบางส่วนนะที่เขาก็เหมือนกับไม่ไหวต่อการกดขี่ข่มเหงนี้แล้วเหมือนกันหลังจากนั้นก็แปลพักนะครับแอบเอาข่าววงในจากในทหารพม่าเนี่ยไปบอกให้พวกกลุ่มนักรบชาวบ้านอะไรแบบนี้คือเรียกได้ว่ารอบนี้เนี่ยมีการสู้รบกันแบบเด็ดเดือดจริงๆนะครับผมเป็นสงครามกลางเมืองขนาดที่ว่าเสียงดังตุ้มตามที่เขายิงกันนะแถวๆชานเมืองบ้านไม่ใช่ชานเมืองบ้านเรียกว่าอะไร ขอบประเทศเมืองไทยที่มันอยู่ติดกับพม่านะครับเขาจะสามารถรับรู้ได้ถึงเสียงต่างๆของอาวุธปืนที่มันลั่นกันอยู่เลย แล้วล่าสุดนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าทางกองทัพพม่านะครับจะเพลี่ยงพล้ำไปด้วยคือมันได้มีหลายเมืองหลักๆที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของทหารพม่าเนี่ยได้ถูกพวกกองกำลังชาติพันธุ์น่ะยึดได้นะครับจนเราก็คิดว่ารอบนี้เนี่ยทหารพม่าจะต้องแพ้อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับแต่ทว่าก็อย่าเพิ่งวางใจไปนะครับเพราะอันนี้จากคำบอกเล่าของพวกผู้เชี่ยวชาญทางการทหารอะไรอย่างนี้นะเขาก็ยังตีความว่าทหารพม่าเนี่ยยังไม่ได้แพ้ไปแบบ 100% หรอกเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขายังมีอาวุธหนักกันอยู่นะครับผมแล้วเหมือนกับว่าในตอนนี้เองเนี่ยทางทหารพม่าก็มีการเตรียมรวมกำลังเพื่อจะเอาคืนรอบใหม่แล้วด้วยแล้วเอาจริงๆไอ้พวกทหารกลุ่มชาติพันธุ์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ภายในเหมือนกันนะครับผมเราก็เลยไม่รู้กันเลยว่าไอ้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะจบลงได้ยังไงแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาพอๆกับสงครามในแถบทวีปเอเชียไปต่อกันยังทวีปอื่นบ้างดีกว่านั่นก็คือทวีปแอฟริกานั่นเองครับกับสงครามแองโกโฟนณประเทศแคเมรูนกับติ่งเล็กๆตรงประเทศเขาเนี่ยแหละที่ก็มีชื่อว่าแอมบาโซเนียนนะครับ ที่ปัญหาหลักๆของความขัดแย้งนี้เนี่ยก็น่าจะบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นมาจากพวกฝรั่งคนขาวนะครับเพราะว่าในประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันเคยตกเป็นทั้งเมืองขึ้นของพวกฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษมาก่อนในเวลาเดียวกันนะครับที่ก็ได้แยกส่วนประเทศนี้เนี่ยแล้วก็ไปปกครองกันคนละชิ้นคนละส่วนไงซึ่งในระหว่างการปกครองเนี่ยก็แน่นอนใช่ไหมครับว่าเจ้าอาณานิคมเนี่ยก็ต้องนำเอาทั้งวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาอะไรของตนเองเนี่ยเข้ามาสอนให้คนเหล่านั้นด้วยที่มาสอนไปสอนมานะครับก็กลายเป็นว่าไอ้คนของประเทศนี้ในสองฝากเนี่ยเขาก็เริ่มมีมุมมองความคิดแล้วก็วัฒนธรรมภาษาอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับคือไอ้ฝั่งแคมารูนหลักๆที่เป็นฝั่งใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะรวยกว่าแล้วก็พูดภาษาฝรั่งเศสกันไงส่วนไอ้ติ่งเล็กๆที่ชื่อว่าแอมบาโซเนียนเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นฝั่งซึ่งพูดภาษาอังกฤษครับ ที่ตั้งแต่ประเทศนี้ได้รับเอกราชมาในยุค 60 นะครับทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยก็ไม่ถูกกันตลอดเลยครับเพราะว่านอกจากความมึนๆในด้านการสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบทางด้านการเมืองอีกนะครับคือเหมือนกับว่าไอ้ฝั่งที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมองว่าฝั่งที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะครับมันเป็นพวกชอบขูดรีดมันรวยอยู่แล้วมันจะมาขูดรีดเอาตังค์จากฝั่งเราอีกดังนั้นเนี่ยในเมื่อทุกอย่างมันเข้ากันไม่ได้เราก็แยกดินแดนกันอยู่กันเลยเป็นไงล่ะซึ่งไอ้ฝั่งฝรั่งเศสพอได้ยินแบบแยกกันอยู่แบบนี้มันก็ไม่ยอมสิครับก็พยายามจะตีบวกตบไอ้ฝั่งที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยยอมกำราบแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาหือลุกขึ้นมาอือกับมันนะครับจนกระทั่งได้เกิดเป็นสงครามที่เรียกว่าแองโกลโฟนครับ ที่ไอ้คำว่าแองโกลโฟนเนี่ยนะครับมันจะแปลเป็นภาษาไทยประมาณว่าพวกพูดภาษาอังกฤษอะไรแบบนั้นนั่นแหละซึ่งสงครามนี้นะครับมันก็ได้ยืดเยื้อมาตั้งแต่ยุค 60 จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่จบลงเลยนะครับและอีกหนึ่งประเทศในแถบแอฟริกาที่ก็เหมือนกับว่าจะมีเรื่องสงครามยื้อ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 ไม่แพ้กันเนี่ยก็คือประเทศที่ห่างกันไม่ไกลอย่างประเทศซูดานนะครับ ที่ถ้าหากใครไปมองแผนที่เนี่ยประเทศซูดานนะครับก็จะอยู่ทางแถบตะวันออกของแอฟริกานั่นเองซึ่งประเทศซูดานเนี่ยตั้งแต่ได้ก่อตั้งประเทศขึ้นมานะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีสงครามกลางเมืองได้ก่อขึ้นมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยหนำซ้ำในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับมันก็ยังมีการก่อรัฐประหารที่นั่นแหละมันก็ยิ่งไปซ้ำเติมบาดแผลที่กำลังบอบช้ำอยู่ในประเทศนะครับไม่พอ พอลองมองลงไปใต้ซูดานหน่อยเนี่ยเราก็จะไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่าประเทศซูดานใต้นะครับที่ประเทศนี้เนี่ยแต่ก่อนก็เคยมีปัญหากับซูดานครั้งหนึ่งแล้วก็ได้แยกตัวออกไปในปี 2021 นะครับหากแต่ว่าหลังจากที่ได้แยกตัวออกไปเนี่ยมันก็ยังมีความขัดแย้งอะไรภายในที่ก็ไม่วายครับเกิดลุกขึ้นมาตบกับซูดานเหนือกันอีกแล้วจนทำให้ผู้คนบางบริเวณใน2ประเทศนี้นะครับก็กลายเป็นเหมือนกับ นักเดินทางเร่ร่อนพเนจรนะเพราะว่าพวกเขานะครับต้องหลบจากภัยสงครามที่ได้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยที่เมื่อเราได้ขยับลงมาทางใต้อีกหน่อยนะครับเราก็จะมาเจอกับอีกหนึ่งปัญหาความขัดแย้งแล้วครับนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่างประเทศคองโกกับรวันดาที่เอรวันดาเนี่ยมันก็จะเป็นติ่งเล็กๆอันนึงที่อยู่ทางด้านขวาของประเทศคองโกเนี่ยแหละครับแต่ก็เหมือนกับจะสร้างปัญหาความปวดหัวให้กับคองโกแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยซึ่งไอ้ปัญหาความขัดแย้งของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายกับเรื่องแรกที่แอดได้เล่ามาเนี่ยแหละครับก็คือณบริเวณซีกหนึ่งของตะวันออกในประเทศคองโกนะครับมันก็จะมีหนึ่งในชนเผ่าที่เป็นชนเผ่าของรวันดาน่ะอยู่เยอะไงที่มันก็ทำให้เกิดความคิดว่าพวกเขานะครับไม่ใช่คนคองโกและนั่นแหละไอ้คนพวกนี้ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็ก่อการกบฏรัฐบาลคองโกขึ้นมาอยู่เนืองๆครับที่เมื่อเหตุมันเกิดแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็แน่นอนสิครับว่ารัฐบาลคองโกเนี่ยก็ไม่ยอมก็ไปตั้งพวกปราบกบฏอะไรกันนะครับแล้วประเด็นก็คือรัฐบาลคองโกเนี่ยก็เห็นว่าไอ้กบฏพวกนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นมาไม่ได้หรอกถ้าหากว่ารัฐบาลจากฝั่งรวันดาเนี่ยไม่ได้ให้การสนับสนุนนะครับก็เลยไปต่อว่าพวกรวันดาเนี่ยว่าเนี่ยเองมาสนับสนุนอะไรกบฏในประเทศข้าแบบนี้มันไม่ได้ซึ่งตอนแรกๆนะครับรัฐบาลรวันดานี่ก็บอกอะไรอะไรข้าไม่ได้สนับสนุนอะไรเลยหากแต่ว่าในเวลาต่อมาก็เหมือนกับเรื่องมันจะโบ๊ะแตกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กบฏพวกนั้นในประเทศคองโกเนี่ยรัฐบาลรวันดานะครับได้มีการสนับสนุนกบฏต่างๆในคองโกจริงๆนั่นแหละครับจากเหตุการณ์แค่ไม่กินเส้นเนี่ยมันก็ได้เกิดการเปิดวอร์ขึ้นกับรวันดาอยู่เนืองๆเลยครับแต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาไอ้ประเทศที่มันอยู่ทางด้านใต้ของประเทศรวันดาอย่างประเทศบุรุนดีเนี่ยก็มีการออกมากล่าวหารวันดาเหมือนกันครับว่าใช่ไอ้รวันดาเนี่ยมันเป็นพวกที่ฝึกกบฏพวกนั้นขึ้นมาเนี่ยแหละที่มันก็ไม่ได้ฝึกขึ้นมาเพื่อไปโจมตีประเทศคองโกอย่างเดียวนะแต่มันฝึกขึ้นมาเพื่อจะมาโค่นล้มรัฐบาลของบุรุนดีด้วยนั่นแหละครับเหตุการณ์ในการตบกันครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยได้เกิดเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายกันแบบสามก๊กเลยแหละครับแล้วเขาก็มีการคาดการณ์ด้วยว่าเรื่องราวความวุ่นวายอันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบลงง่ายๆแค่นี้นะครับแต่ว่ามันอาจจะลามปามไปยังประเทศอื่นๆในแถบแอฟริกาจนลามไปถึงแอฟริกาในแถบตะวันออกเลยหรือเปล่าที่เอาจริงๆถ้าจะพูดความขัดแย้งในประเทศแอฟริกาเนี่ยแอดว่าแอดสามารถไล่ได้ตั้งแต่เหนือแอฟริกายันใต้แอฟริกาเลยล่ะเพราะว่ามันมีหลายประเทศมากนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราลองกระโดดไปยังแถบอื่นบ้างดีกว่านั่นก็คือแถบของทวีปอเมริกาใต้นะครับกับปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศเวเนซุเอลากับประเทศไกอาน่าครับที่เวเนซุเอลาเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินคุ้นหูแล้วก็รู้จักกันมาแล้วนะไม่ว่าจะจากนางแบบที่งามๆหรือว่าคนเขาจนอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าไกอาน่าเนี่ยหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เคยได้ยินกันมานะ ที่ถ้าหากเราไปมองตรงแผนที่นะครับไกอาน่าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับอยู่ทางตะวันออกของเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับ ที่แต่ก่อนในตอนยุคล่าอาณานิคมเนี่ยก็เหมือนกับว่ากายาน่านะครับจะถูกยึดครองโดยประเทศอังกฤษครับและส่วนหนึ่งของประเทศกายาน่าเนี่ยก็ว่ากันว่ามันดันเป็นส่วนหนึ่งที่เวเนซุเอลาเนี่ยเห็นว่ามันเป็นของประเทศเขาด้วยครับดังนั้นเองในตอนที่กายาน่าได้รับเอกราชคืนมาจากอังกฤษนะครับเวเนซุเอลาเนี่ยก็แบบอยากจะได้เสี้ยวนั้นของประเทศเขาเนี่ยคืนมาตั้งนานแล้วครับหากแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเท่าไหร่ไงครับ จนกระทั่งเมื่อเวลามันผ่านมาไม่นานนี้เองอยู่ๆนะครับก็เหมือนกับประเทศเวเนซุเอลาเนี่ย จะมีการลงนามประชามติเพื่อที่จะผนวกดินแดนบางส่วนของกายาน่านะครับให้มันกลับกลายมาเป็นของเวเนซุเอลาจนมันเกิดเป็นข้อพิพาทขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งถามว่าทำไมอยู่ๆเวเนซุเอลาถึงได้บ้าดีเดือดขึ้นมาแบบนั้นล่ะ ก็ต้องตอบว่ามันเป็นเรื่องของน้ำมันล้วนๆครับเพราะเหมือนกับว่าเมื่อไม่นานมานี้เองเนี่ยเขาก็จะมีการไปค้นพบแหล่งน้ำมันใหม่นะครับซึ่งไอ้แหล่งน้ำมันนั้นเนี่ยมันดันอยู่ในเขตของประเทศกายาน่าแล้วประเทศเวเนซุเอลาเนี่ยก็แบบไม่ไอ้ส่วนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ของกายาน่ามันเคยเป็นส่วนของเวเนซุเอลาดังนั้นเนี่ยส่วนนั้นมันต้องเป็นส่วนของเวเนซุเอลาก็เลยจะไปพยายามยึดเขากลับคืนมาเนี่ยแหละก็คือแฮชแท็กผลประโยชน์เป็นเหตุล้วนๆครับแล้วประเด็นก็คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ดันเดือดร้อนจนกระทั่งไปถึงทางอังกฤษนะครับก็เหมือนจะมีนโยบายที่จะจัดเตรียมส่งกองกำลังเข้ามาช่วยอะไรกายาน่าซึ่งเป็นอาณานิคมเก่าของเขาเลยนะครับซึ่งนอกจากปัญหาความขัดแย้งของสองประเทศนี้แล้วเนี่ยเมื่อเราได้มองขึ้นไปเหนือๆหน่อยนะครับเราก็จะไปเจอกันกับอีกหนึ่งสงครามที่อันนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่สงครามความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือว่าสงครามกลางเมืองอะไรแบบนั้นด้วยนะหากแต่ว่าเป็นสงครามที่ในดินแดนเนี่ยเขามีการตบกันเพราะแป้งเป็นเหตุล้วนๆนะครับนั่นก็คือสงครามยาเสพติดในเม็กซิโกนี่เองที่เรื่องนี้เนี่ยถ้าใครฟังช่องเราบ่อยๆเนี่ยก็คงจะฟังแบบรู้แจ้งเห็นจริงกันแล้วนะว่ามันหนักหนากันมากขนาดไหนนะครับ คือมันหนักหนากันมากขนาดที่ว่า เม็กซิโกเนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความรุนแรงไม่น่าไปมากที่สุดประเทศเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้เป็นปัญหาซึ่งเกิดขึ้นมาจากสงครามที่เป็นจริงเป็นจังอยู่ระหว่างประเทศนะคิดดูก็แล้วกันว่ามันหนักขนาดไหนและนอกจากสงครามยาเสพติดในเม็กซิโกเนี่ยมันก็ยังมีสงครามเล็กๆในประเทศแถบเอกวาดอร์หรือว่าสงครามในปากีอัฟกันอิหร่านไซปรัสตุรกีอะไรพวกนี้อีกที่ทางแอดเอามาเล่าในคลิปนี้เนี่ยรับรองคงจะไม่หมดอย่างแน่นอนครับก็ไม่รู้ว่าถ้าเล่าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะเบื่อกันหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้ต่อหรือว่า มีสงครามไหนอยากจะแอดลงไปเจาะลึกนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ที่ด้านล่างเด้อแล้วก็อย่าลืมช่วยแชร์คลิปนี้ต่อไปให้คนอื่นฟังด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย